เคล็ดลับในการใส่ปุ๋ยยาง จะใส่ปุ๋ยยาง 14 ธาตุดีหรือเปล่า และหลายคนค่ะว่าการใส่ปุ๋ย 14 ธาตุเนี่ยเป็นธาตุที่ต้นยางต้องการ ก็จะทำให้ผลผลิตน้ำยางดี และก็ต้นยางโตดี ถูกต้องไหม ครูพิศมัยมีความลับมาบอกค่ะว่า ในการที่เราจะใส่ปุ๋ย 14 ธาตุตรงนี้ ข้อดีก็คือมีธาตุอาหารครบ แต่ว่ามีปริมาณไม่เพียงพอค่ะ โดยเฉพาะธาตุอาหารหลักใน 14 ธาตุนะคะ เขาจะประกอบด้วยธาตุอาหารหลัก ก็จะมี 3 ธาตุก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่ต้องการมาก แล้วก็จำเป็นในการที่จะทำให้ต้นยางเจริญเติบโต และให้ผลผลิตน้ำยางค่ะ แล้วก็ธาตุอาหารรองก็มี 3 ตัวก็คือแมกนีเซียม แคลเซียม แล้วก็กำมะถันนะคะ ตัวนี้สำคัญ นอกจากนั้นก็เป็นจุลธาตุอาหาร จุลธาตุอาหารก็คือปริมาณธาตุอาหารที่ต้องการ แต่ต้องการในปริมาณที่น้อย แต่พืชก็ขาดไม่ได้ค่ะ ก็ได้แก่พวกทองแดง สังกะสี โบรอน คลอรีน นิกเกิล มังกานีส เหล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณธาตุอาหารที่พืชต้องการน้อย และทีนี้ดินที่ปลูกยางในประเทศไทย ในปัจจุบันนี้มีปริมาณจุลธาตุอาหารก็คือ 8 ตัวนี้เพียงพอนะคะในดิน แต่สิ่งที่จะต้องมามุ่งเน้นก็คือ 3 ธาตุอาหารหลัก แล้วก็ 3 ธาตุอาหารรอง 3 ธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อันนี้ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเข้ามาร่วมด้วยค่ะ ถึงจะมีปริมาณธาตุอาหารเยอะนะคะ โดยที่ใส่ปุ๋ยสูตร 30 58 ก็คือไนโตรเจน 30 ฟอสฟอรัส 5% แล้วก็โพแทสเซียม 18% ค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ผลผลิตน้ำยางสูงนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือธาตุอาหารรอง ถ้าดินขาดอย่างเช่น แคลเซียมกับแมกนีเซียม อันนี้เราสามารถที่ใส่ปูนโดโลไมต์เข้ามาร่วมได้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นพวกกำมะถัน เราก็เปลี่ยนจากปุ๋ยยูเรียที่เรามาใช้ผสมปุ๋ยเพื่อจะทำแม่ปุ๋ย แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตค่ะ อันนี้ก็จะทำให้มีปริมาณกรดกำมะถันเพียงพอกับความต้องการค่ะ และถ้าใครอยากจะได้ปุ๋ย 14 ธาตุอาหารนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ โดยที่เราใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปร่วมด้วย อันนี้ก็จะทำให้ต้นยางได้รับธาตุอาหารที่ปริมาณมากเพียงพอกับการให้ผลผลิต แล้วก็ได้ธาตุอาหารรอง แล้วก็จุลธาตุอาหารที่มีครบ ทำให้ไม่ขาดค่ะ ถ้าใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรด ถ้าใครอยากจะรู้ลึกรู้จริง สามารถที่มาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่ม รายได้เพิ่มค่ะ เป็นคอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากเลยนะคะ ที่จะนำความรู้มาให้กับเพื่อนๆชาวสวนยาง และถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์ หรือกดข้อความบอกว่าสนใจนะคะ ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ